โทรทัศน์ในห้องติดอยู่นะฮะโทรทัศน์ในห้องติดอยู่เตรียมระวังด้วยนะฮะบางทีในห้องนี้อาจจะมีพลังงานบางอย่าง เราอาจจะไม่ทราบได้เราต้องการให้คุณ โกดิสจิตสัมผัสเข้าไป ตรวจสอบดู
<laughs> คุณโกดิสครับจิตสัมผัสคนจะเข้าห้องอื่นไปทำมะเขือเทศอะไรครับ
เห็นมันมีคอมอ่ะ
<laughs>
อันนี้คือหมดแล้วใช่ไหม
อ่า
คุณก็ยังเหลือให้ผีเป่าเทียนแล้วก็ถ่ายทามสกปรกอะ
โอเค EMF ห้าห้าอะไร
โต๊ะไฟฉายเราติดอยู่ปะ
F5 ใช่ไหมโอเค
อืมอ่านหน้าโต้เลย
กำลังปิด ตอนนี้ผีกำลังไล่อยู่นะฮะตอนนี้ผีกำลังไล่ผีติดประตูฮะผีติดประตูผีติดประตูผีติดประตูไม่ต้องห่วงครับทุกคนทำใจเย็นๆฮะผีติดประตูอยู่
โอเคมันติดมันติด มันตอบไหมไม่ได้ยินอ่ะ
ทุกคนใจเย็นๆก่อนฮะตอนนี้ผีกำลังเอาพระเจ้าวงเกงใส่ประตู
ถ้าใครต้องการเห็นผีแบบชัดๆนะครับนี่ก็จะเป็นการเห็นผีแบบชัดๆนะครับ ว่าผีนั้นเพดานโหว่นั่นผีหรือปลาลินปลา
คุณสัมผัสได้หรือเปล่าครับคุณโตคุณสามารถสื่อสารกับวิญญาณตนนี้ได้หรือเปล่าครับ
ไม่ได้เลย
มันไม่ตอบกูไหม
มัน
<laughs>
คุณโต้ครับ คุณโต้ครับนี่ผีหรือปลาปีรัญญาครับ
มันคือ
โมเดลซอมบี้ให้เชื่อผีตัวเดิมเลย
มันคือผีรันยาก
อ่า
<laughs> ผีกันเยอะ
เอาไปคุยดิกูไม่ได้ยินเสียงพูดมัน มันจะพูดหรือเป็นข้อความอ่ะ
ตอนนี้ดวงวิญญาณใจเย็นลงแล้วนะ
พูด
เอา
ฮะ
UV มา
ได้เดี๋ยวรอแป๊บ
เอา UV มา
อะไรยูวีว่าอันนี้นี่
แสงเหี้ยอยู่นอกห้อง
กระแสพวกเรานี่แหละ
เปิดไงวะ เปิดยังไง
ไม่รู้ อ้าว
คุณโกดิสจิตสัมผัสกับ นัดยานทิพย์ได้เข้าห้องมาเป็นที่เรียบร้อย
ว่าจะพิมพ์อะไร
มันเปิด UV ไงวะ
มัน
กูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแหละ UV มันใช้ยังไงบางที
เดี๋ยวขอไปฝึกซ้อมกัน
โตอย่าไปฝึกห้องอื่น ถ้ากับมาล่ามันหาโตนะโอเคก็ยังดีที่มันเปิดประตูไม่เป็น
มันเปิดประตูให้เป็นผีเกมนี้มันโง่กูเลยเลิกเล่นไง
อ่า
อ้าวติด ไม่ได้นะ อันนี้ของกากไปเปลี่ยนกัน
อ่าฮะ
เรามีผีสามตัวนะคือเออะไรเนี่ยเอสี ผู้ค้ำประกันแล้วก็โอนเนี้ย
มีอะไรบ้างนะ EMF อะไรอีก อ้าว
อ้าว
<laughs> ถูก
เออ
มันออกมาไม่ได้
มึงอยู่ มันออกมาไม่ได้ครับมันออกมาไม่ได้ไม่ต้องห่วงครับคุณอยู่ตรงหน้าประตูตรงนั้นไว้ผมกำลังดูผีในรถอยู่ ผมจะจับตาดูมัน
โตมันมีอะไรบ้างนะ
อะไร
มันมีอะไรบ้างนะ
มี EMF 5แล้วก็ผีเขียน
เขียนผีโอเค โอ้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 อย่าดับไฟเล่นดิ
เอากูออกไปกูจะไปเปลี่ยนของ
มันออกได้ไหม
คุณโกดิสจิตสัมผัสคุณสัมผัสได้หรือเปล่าว่า เขารู้สึกยังไงตอนนี้
เอ้ยนี่ไงเปิดได้แล้วโอเคขอบคุณครับ
อ้าว
มันยังอยู่อยู่เลยมันกำลังใส่กำแพง
ไปแล้วไปแล้วศูนย์แล้ว
มันเพิ่งจะไซมันเพิ่งจะไป
อ้าวมันเปิดยัง
เนี่ยไปแล้ว
ศูนย์แล้วมาเร็วเปิดสองรอบมันต้องกดเปิดประตูสองรอบ
ไป
ไม่
พีไปแล้ว
ไฟฉายกูมันจะติดไม่ติดวะเนี่ย
ติดอยู่มันยังติดอยู่คือมันจะอยู่ในที่มืดไง
อ่ะดูให้หน่อยดูให้หน่อย อ่ะติดไหม
ติดติดติด ติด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 
ติดไหม ติดไหม
ติด
ไอ้เหี้ย ขอฝึกซ้อม
อ้าว
ปิดไฟดิ ปิดไฟกัน
ได้
เปิดไม่ได้
เราไม่ติด
โอเคเปลี่ยน
เปลี่ยน
อยู่นานเนี่ย
อ้าว
มันไล่ครับ
มันไล่อีกแล้วครับท่าน
ไล่อ่ะ มันติดใช่ไหม
<laughs> มันติดไหม
ใช่มันติดเหมือนเดิม
โอเค
มันกำลังเอาหน้าจูบกำแพงอยู่อะ
มันติดอยู่ตลอดเลย หมายถึงไฟฉาย
ถึงไม่ก็อยากเล่นไงถึงเบื่อเกมนี้แล้วว่าผีมันโง่อะผีมันทำอะไรไม่ได้เลยอะ
เหมือนไฟฉายมัน
มันไม่ทะลุกำแพงอะ
สเปกเตอร์ก็บังว่าพอดีกันไปอีก
ไม่ทะลุกำแพงมันก็ขอให้ทะลุประตูอะแค่นั้นแหละ
เอาแล้วไฟฉายติดแล้ว
<laughs> ก็จะติด
ยังไงวะเนี่ย
<laughs> ก็จะติด
โอเคมา
โอเคคลิกซ้ายเพื่อเปิดไฟฉาย
อ๋อยังไม่ดับนะ
ตอนนี้ผมสัมผัสได้ว่าคุณ
ไม่ดับนะไฟฉาย
หรือให้
โกดิสจิตสัมผัส
กดดิ
คุณลองเข้าไปปิดโทรทัศน์ในห้องนั้นดูความเฮี้ยนของเขาอาจจะน้อยลง หรืออาจจะมากขึ้นไม่รู้เหมือนกันเพราะเขาอาจจะอยากดูโทรทัศน์เฉย
<laughs>
เขาอาจจะต้องการความเป็นส่วนตัวพวกคุณเข้าไปดูล้ำอาณาเขตของเขา
ลองปิดไฟกัน อันนี้เปิดหรือปิดเนี่ย
คุณลองท้าทายผีด้วยการเข้าถึงอาณาเขตของมัน
<laughs> มีอะไรไหม
ดูกล้องอยู่ไม่ดูระดับผีอะดูแต่กล้อง
ไม่มีนะ
ไม่มีโอเคไปออก รอก่อน
ตอนนี้ผีโกรธมากฮะผีโกรธมากฮะ
เดี๋ยว เอ้ยปิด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  โอเคมัน
โอเคผีมันดูอยู่ในห้องเหมือนเดิม มันยังคงอยู่ในห้องเหมือนเดิม
เป็นผีที่ช่างโง่เขลายิ่งนัก
ไม่รู้ประตูอ่ะน่าเกลียดน่าเบื่อ
อย่างงี้
น่าเบื่อที่ไหน
ก็ ระหว่างรอ เดี๋ยวหาก่อนว่ามันมีอะไรบ้างลายนิ้วมือเป็นผู้ค้ำประกันซึ่งตัดออก อุณหภูมิแช่แข็งไม่มี Ghost Orb เจอไหม Ghost Orb อ่ะ
ไม่เจออ่ะพี่ดูกล้องตลอดแต่ไม่เห็นเจออะไรเลย
มันขาดอะไรล่ะ กล่องวิญญาณกล่องวิญญาณเป็นเหลือโอนี้โอเค
กว่าจะหาไม่เจอแล้วเดี๋ยวลองหาใหม่
ก็เราก็เหลือแค่ spirit box ซึ่ง Hello guy
มันตอบไหม
มองไม่เห็น มันก็ไม่ยอมตอบนะ
อ้าวจะว่องเก่งเบบี้ ไอ้นี่อายุโอเคโซไอ้นี่อายุโอเคอายุโอเคแอนนี่ ไปละ
มันไม่ตอบอ่ะงอนแล้วน่ะ
ไม่ใช่ไม่ติด
<laughs> ดับอีกแล้ว <laughs> ตัวไฟฉายทำง่ายนะ
ไอ้เหี้ย ยูวีมันเป็นมันใช้ไงวะ
รามตัน แอนนี่อายุโอเค โตโต โตเวลาคุยกับผีต้องไม่ตรงวิทยุมันต้องเป็นสีเขียวหรือสีแดง
อะไร
สีเขียว
อ่าฮะ
สีเขียว
ไปจะบอกกิ่งเบบี้
จริงไอ้วิทยุมันไม่เกี่ยวอะไรหรอกวิทยุมันเอาไว้สื่อสารกับเพื่อนเฉย
อ่าไปจะบอกกิ่งเบบี้
อ้าวมันหันอ่ะ
ไม่รู้
<laughs> ไม่รู้
มันยังไม่ยัง
กราฟไม่ขึ้น อ้าว
โอเคหันแล้ว
<laughs> นี่กราฟขึ้น
เป็นไฟฉาย
กราฟส่งปีเลย ฮะ
เอาไฟฉายไปลนผีไหม ไอเอาไฟแช็กลนผีไหม
ฮะ ทุกคนนั้น ไม่มีอะไรเลย
ศูนย์
<laughs> ทุกคน
เชื่อกูหรือยังว่ามันศูนย์จริง
เรามี ลายนิ้วมือ
มึงดูมันดิมันดูมันเนี่ยมันดูมันแหละเจ้ากำแพง
กูไม่มี
เฮ้ยเปิดเรารีบเปิดประตูเราจ่ายค่าเช่าแล้ว
โกสออฟ
รีบเปิดประตู
เอสีตัดออก
ไม่เปิดอ่ะ
เหลือแค่โอนนี้แหละ
กล่องวิญญาณ กูคิดว่าน่าจะเป็นลายนิ้วมือ
โต
กูน่าจะหาไม่เห็นดี
<laughs> เหมือนแค่ดับแค่นั้นแหละ
ไม่ใช่คนจีน
โตโต
อะไร
โตได้จ่ายค่าเช่าห้องของเขาอย่าง
อันนี้เป็นโบสถ์นะ
เพราะ
โรงพยาบาล
นี่โบสถ์หรือโรงพยาบาล
เด็กกำพร้า
เด็กกำพร้า
อ๋อ
เอ้ยเราขาดน้ำสกปรกไปถ่ายว่ะเอาหมดแล้วนี่หว่า
กล้องหมด <laughs> กล้องหมด เพราะอันนี้พวกเราจะคิดว่าเป็นอะไรเนี่ยอะไรกัน
ตอบอะไรอ่ะ
ว่าผู้ค้ำประกัน
ผู้ค้ำประกันคือ
ผู้ค้ำประกันได้เลย <laughs> ไปขอไปดูเช็คประกันก่อนว่าประกันชั้นไหน
<laughs> ประกันชั้นสี่ประกันชั้นสาม
ขอเช็คประกันก่อน
ดูตัวอาจจะอ่านตัวเองนี่ มาครับเชิญเข้ามาครับ
ฝากไปเช็คหน่อยครับเดี๋ยวผมไปอยู่ในรถเหมือนเดิม
โอเค
ผมจะดูประกันหน่อยครับว่าประกันชั้นอะไร
ไปโต๊ะเปิดไฟสาย ไฟสายให้หน่อย
อาจจะต้องเข้ามาใกล้กว่านี้
ถ้าหันโต๊ะขังเราแน่ๆเลยเราเชื่อ
ไม่ต่อ วะ
Hello guys, welcome to my channel.
ลองภาษาไทยดิ
Hello guys, welcome to my channel.
<laughs> ลองภาษาไทยดิ
<laughs> โต๊ะหลบก่อนดิ
โอเคมันโกรธมันโกรธมันโกรธแล้ว
โอ้ย โอเคขอบคุณครับ
มันโกรธแล้ว
เอาไปจะ walking baby โตโต ตอบไหม
อะไร
ตอบไหม
มันไม่ตอบไม่ได้ยินอะไรเลย
มันตอบมึงแล้วนี่ไงเนี่ยมันโกรธมึงเนี่ยมึงด่าคุยเห็นปะ
ผีภาษาไทย ผีภาษาไทย มาปาจะ walking baby พี่ปั๊บอยู่ข้างนอกพี่ปั๊บจะสื่อสารทางบลูทูธเหรอ ไปทาง
เอ้าก็พี่เปิดวิทยุอยู่
โต
<laughs> โตเราเดินไปเปิดไฟกันก่อนไหม
อ้าว
อะไร
ไปทำไม
มันมืด How old <laughs> จะถามทุกที่ไม่ได้นะ How old are you? How old are you? How old are you? โตโตลองพิมพ์ภาษาอินเดียลงดิ โอเคโตไป <laughs> โตโตไปเถอะ
ถ้าลงเราลงมาขนาดนี้เลย
ไม่รู้อ่ะ
ไปยืนหน้าห้องก็ได้นะ
เปิดไฟแป๊บ โอเค โตจะกดโคราชเหรอโตจะไปโคราชเหรอ
โคราช
<laughs> โตกดโคราชอย่างเดียวเลยโคราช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  โตเปิดไฟดิ เงาโอนอายุ
ว่ามันไม่น่าใช่ EM Spirit Box ละเราลองหาไอ้นี่ดู ไอ้ลายนิ้วมือ UV แม่งมีอันเดียวไอ้
อืม อ้าวอีกแล้ว
โอ้มันมา
<laughs> เป็นไงล่ะพี่คุยทีผีโกรธเลย
เดี๋ยวมันอยู่ตรงไหน
<laughs> ไม่รู้
ในห้องนี้ไม่มี
เดี๋ยวดูให้ เออใช่มันไม่ได้เกิดในห้องนี้
โอ้มันมาแล้ว <laughs> โตทัน <laughs> โต
อะไรวะ
มันไม่ได้เกิดในห้องโต้มันรู้แล้วมันรู้แล้ว มันฉลาดแล้วโต้ วิวัฒนาการ
อ่า
โตมัน
แต่ก็ยังติดประตูเหมือนเดิม
โต <laughs> ติดประตู
สมองเจริญเติบโตแล้วโต้
ขวาจะเห็นก็มันอยู่ตรงบันไดแล้วตอนเนี้ย
ไอ้นะบอกมันมาไอ้เหี้ยมันล่องหนอยู่ กูก็ไม่เห็นนี่
คือเราหันไปทางบันไดแล้วสักพักมันเจ๊มันแบบจ้าเอท่านผู้เจริญ
เอามาใจเรียกกูจะเริญนี่มาด้วยปัญญา
แล้ว
เดี๋ยวมันตายละ
โอเคไปแล้ว
มันหายโกรธแล้ว
จานแดงไปแล้วตอนนี้
กูคิดว่าไม่น่ามี Spirit Box ละน่าจะเป็นลายนิ้วมือ
อย่าดิพี่ปั๊บใจเย็น
ไป
จงโกรธซะจงโกรธ
ไปหา ไม่หาน้ำไม่ได้ไอ้เหี้ยน้ำกาก
น้ำกากอ่ะฮะ ไปแล้วรีบวิ่งก่อน วิ่งแบบพี่ตูนวิ่งแบบพี่ตูน
ผู้ค้ำประกัน
<laughs> พูดครับกัน
ผู้ค้ำประกัน
อืม
โอนิ โอเนี่ยมันโกรธแล้ว
อืม ดูกราฟนี่สวิงมากเลยนะ
ดูกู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 หน่อยดูกู
อะไรพี่ปั๊บจะไปโคราชเหรอ
มันอยู่ในห้อง
ทำหน่อยอยากเห็นมันเป็นยังไงวะทำให้ดูหน่อย <laughs> น่ากลัวที่อะไรไปออกรถ
ไปกลับบ้านกันเถอะ
อ่ะ ไอ้ยูวีตก
<laughs> บายบาย บายบายโต้
<laughs> โทษบอกยูวีดิ โอเคจบ
寄せる期待不平等な人生才能もない上位に上下無人平等に没個性たどる記憶の国に居場所などない。